ขอโทษนะคะ เดียนต้องเรียนให้ทุกคนทราบนะคะว่าเดียนไม่เคยจัดรางวัลชิงโชค ร่วมกับกะทิชื่อดังเจ้าหนึ่งซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายการทีวีของฉัน แล้วก็ให้พวกมิจฉาชีพไปยกโทรศัพท์บอกว่าคุณคือผู้โชคดี ได้รับโทรทัศน์ห้าสิบกว่านิ้วมูลค่าหลายหมื่นบาท คุณจะต้องโอนเงินค่าภาษีเสร็จแล้วคุณก็จะได้รับโทรทัศน์ทันทีในวันรุ่งขึ้นหรืออะไรก็ตาม เรียนขอเตือนนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีโรคโควิดเพิ่งจะจากเราไปเรียนรู้ค่ะทุกคนลำบากแต่ฉันไม่ใช่เครื่องมือสำหรับพวกมิจฉาชีพและขอความกรุณานะคะจะยากจะจนแค่ไหนก็ควรจะมีอาชีพที่บริสุทธิ์ไม่ควรใช้ชั่วโมงนี้มาเบียดบังและรังแกคนไทยด้วยกันเขาเป็นแม่ค้าขายทางของนะคะอยู่ที่ตลาดเขาลำบากลำบนค่ะ คุณไม่ควรทำกับเขาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมีสลิปค่ะ แม่ค้าที่เขาขายของแล้วเขาออกรายการทีวีของฉัน เขามีสลิปแล้วเขาเพิ่งโอนเงินที่ร้านสะดวกซื้อ พรุ่งนี้เดียนจะแจ้งความเรียกตำรวจจับค่ะเตือนนะคะถ้าคุณทำอีกติดคุกหลายกระทงค่ะ